หน่อยเจ้าผีดิบ ชาวบ้านบอกว่ามันมาแถวนี้ ต้องรีบไปช่วยพวกเขาแล้ว เฮ้ย ผีดิบน่าจะอยู่แถวนี้แหละรีบไปดีกว่า เจอแล้วเจ้าผีดิบ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย หนูนะเจ้าผีดิบต้องตั้งหลักก่อน โอ้ยกระดิ่งสกอตวิญญาณ เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ย ฮึบ จัดการได้สักทีเยอะจริงๆเอาล่ะตามเข้ามาเดี๋ยวข้าพาไปส่ง ตามมา ร้านนี้สวยจริงๆเลย เฮ้ยมีใครอยู่ไหม
มาแล้วเจ้าค่ะ
โอ้
ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเราค่ะ
งั้นเข้าไปเลยได้ไหม
เชิญเลยค่ะ
โอเค
เหยื่อรายใหม่มาอีกละ <laughs> เชิญนั่งเลยค่ะท่าน จะรับอะไรดีคะ
จะชาก็ดีนะ
ชาที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ
งั้นเหรองั้นเอาแหละ
โอเคค่ะ
ที่นี่ก็สวยดีนะ แต่บรรยากาศแปลกๆไปหน่อยนะเนี่ย
ชามาแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณนะ
เชิญพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะคะ
ชาชื่นใจจัง
<laughs> นี่ค่ะท่านยาย
อืมดีมากที่นำอาหารมาให้ข้า จะไปเตรียมรับแขกคนต่อไปเลย
ค่ะ
<laughs> อ่าชื่นใจจริงๆ
เฮ้อทางนี้สินะ ที่จะต้องไปสอบบัณฑิต เดินมาครึ่งทางแล้วนะเนี่ย รีบไปต่อดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน เฮ้อร้อนจังเลย ถึงไหนแล้วนะเนี่ย เฮ้ย มีต้นไม้อยู่ตรงนั้น ไปพักก่อนดีกว่า เมื่อยจังเลย ดีนะที่มีต้นไม้แถวเนี้ย โอ้ย นั่งพักก่อนดีกว่า หายเหนื่อยแล้ว เริ่มมืดแล้วด้วยอ่ะ รีบไปต่อดีกว่า ฮึบ หูนั่นอะไรอ่ะ หู รูปสวยจังเลย เป็นแม่นางที่น่ารักมาก แต่ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องไปหาที่พักในเมืองดีกว่า ไปเลยไปเลย เจ้าหมาอย่ามารังแกเจ้าแมวนะ
โห ใจดีจังเลย ตามไปดีกว่า
ขายจะขายมีขนมจีบซาลาเปาหมั่นโถจ้า
อ๋อ
ลูกค้ามาแล้ว
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูเอาอะไรคะ
โอ้หิวพอดีเลย
นี่น่ากินทั้งนั้นเล้
โอ
ย
ขอหมั่นโถชิ้นหนึ่งครับ
อ๋อได้ค่ะ หนึ่งอีแปะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา
น่ากินจังเลยเดี๋ยวหาที่กินดีกว่า
หมันโถซาลาเปาร้อนๆเลยค่ะ
เออ เหนื่อยมากเลยกินดีกว่า อ้าวเจ้าแมว มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย หิวเหรอ งั้นฉันวางให้ก็ได้ กินนะ ตื้อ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 โห ใกล้ถึงยังเนี่ย เดินมาตั้งไกลแล้วเฮ้ยนั่นไงที่พัก มีใครอยู่ไหมครับคนหายไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะท่านบัณฑิต
อ๋ อสวัสดีครับ
เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อครับ
ต้องการอะไรไหมคะ
ก็เดินมาเหนื่อยเลยขอน้ำสักแก้วครับ
ได้เลยค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะท่านบัณฑิต
ครับ โห มีคนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฮะมาแล้ว
น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ว่าแต่แม่นางชื่ออะไรเหรอครับ
ข้าชื่อเกสเสี่ยวเชียนแล้วท่านล่ะ
อ๋อส่วนผมชื่อลิวไฉเฉิงครับ
ชื่อเพอดีนะ งั้นท่านเชิญพักผ่อนเถิดข้าไม่รบกวนแล้ว
ครับ
โอ๊ย เจ็บมากเลย
แม่นางเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรแล้วท่านใจดีจังเลย งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
ครับ เฮ้ย เกสุเชียนเหรอ ฮะ นี่ก็เย็นมากแล้วรู้สึกเหนื่อยจังเลยนอนก่อนดีกว่า โห โอ้ย อ้าว เฮ้ย นี่เผลอหลับไปเหรอเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ จำได้ว่าเรานอนอยู่ในร้านนี่ หรือว่านี่คือรังของปีศาจ ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะ แย่แล้ว งั้นต้องรีบเก็บของไปแล้ว เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว
อ่ะตามมาเดี๋ยวข้าตามไปส่ง ตามมา เฮ้ยนี่มันกินอาปีศาจนี่นะ เจ้ารอตรงนี้ก่อนนะมาจากทางนี้
โอ้ช่วยด้วยครับ
หลบไปก่อน
ช่วยด้วยครับ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้คือว่าผีมันหลอกให้ผมอยู่ในบ้านนะครับ
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็แปลว่าเจ้าโดนปีศาจพรางตานะสิ
หรอครับ
ฮะพวกนั้นมันตามมาแล้ว เจ้าหลบไปก่อน
ครับครับได้ครับ
น้อยแน่ อย่างนี้ต้องเจอ พลังดาบสะกดวิญญาณยา เฮ้ย ให้มันรู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร
ขอบคุณท่านมากครับ
รีบไปก่อนเพราะมันยังไม่หมด
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเรียกชัยเฉิน
ท่านนักพบ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป
เจ้าหลบไปก่อน
โอเคครับ
เจ้าปีศาจ เจ้าตามมาทำไม เจ้าปีศาจแมว
โปรดติดตามตอนต่อไป